รายงานผลการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ห้องสมุดประชาชนอำเภอนาตาล ห้องสมุดประชาชนอำเภอนาตาล เปิดให้บริการเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปัจจุบันอยู่ในความดูแลของศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอนาตาล ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอนาตาล มีบุคลากรทั้งหมดจำนวน สิบสาม คน โดยมีนางนิตยาสุภาสร ผู้อำนวยการ และมีนางสาวภัทรศยาวรรณวัฒน์ บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอนาตาล ห้องสมุดประชาชนอำเภอนาตาล จัดการศึกษาตามอัธยาศัย ร่วมกับคณะครูกศน.อำเภอนาตาล ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในพื้นที่อำเภอนาตาล โดยมีทั้งหมด สี่ ตำบล หกสิบสี่ หมู่บ้าน ผลการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีดังนี้ โครงการส่งเสริมการอ่านบ้านหลังเลิกเรียน และการเรียนรู้ห้องสมุดประชาชนอำเภอนาตาล ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดำเนินการในช่วงไตรมาสที่หนึ่งและไตรมาสที่สอง โดยมีผู้เข้ารับบริการทั้งหมด สองร้อยสี่สิบ คน โครงการกระเป๋าหนังสือสู่ชุมชน โดยดำเนินการในพื้นที่ สี่ ตำบล เป็นการมอบกระเป๋าให้กับอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน เพื่อนำไปขยายผล แลกเปลี่ยนให้บริการหนังสือในพื้นที่ชุมชน มีอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านเข้าร่วมโครงการจำนวน แปดสิบ คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่ จัดร่วมกับภาคีเครือข่าย ในโครงการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ พื้นที่อำเภอนาตาลประกอบด้วย สี่ ตำบลดังนี้ หนึ่ง ตำบลพังเคน สอง ตำบลนาตาล สาม ตำบลพะลาน และ สี่ ตำบลกองโพน ออกให้บริการทั้งหมดจำนวน เก้า ครั้ง มีผู้เข้ารับบริการ หกร้อยสามสิบ คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่ ร่วมกับกศน.ตำบล ออกให้บริการจำนวน แปด ครั้ง มีผู้เข้ารับบริการ สองร้อยสี่สิบ คน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ห้องสมุดเคลื่อนที่ ร่วมกับหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว จำนวน หนึ่ง ครั้ง มีผู้เข้ารับบริการทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบ คน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด จำนวน หนึ่ง ครั้ง มีผู้เข้ารับบริการทั้งหมด แปดสิบ คน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน จำนวน สี่ แห่ง ได้แก่ บ้านทุ่งสว่าง ตำบลพังเคน บ้านโนนเจริญ ตำบลนาตาล บ้านบก ตำบลพะลาน และบ้านคอน้อย ตำบลกองโพน เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน ห้องสมุดประชาชนอำเภอนาตาล จึงปรับการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในรูปแบบส่งเสริมการอ่านออนไลน์ โดยจัดกิจกรรมในพื้นที่ ด้วยการนำหนังสือออกมาให้บริการ ให้ผู้รับบริการอ่านอยู่ที่บ้าน เพื่อเป็นการลดความเสี่ยงตามมาตรการการป้องกันโรคระบาดค่ะ นอกจากนี้ บรรณารักษ์ยังได้จัดทำสื่อส่งเสริมการอ่านในรูปแบบของอีบุ๊กให้บริการบนชั้นหนังสือออนไลน์ ในเว็บ Anyflip ห้องสมุดประชาชนอำเภอนาตาล ได้ดำเนินการขับเคลื่อนภารกิจส่งเสริมการอ่านอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่อำเภอนาตาล ได้รับความรู้ เข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้มากขึ้น และยังเป็นการสนับสนุนให้ประชาชนในพื้นที่เกิดนิสัยรักการอ่าน และการเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชนอำเภอนาตาล ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่งบประมาณหน้า สวัสดีค่ะ